เงินให้ไปแล้วประมาณ 14 ล้าน5แสนคน ส่วนที่เหลืออีกกว่า 4 แสนคนเนี่ยจะโอนเงินวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์มีทั้งหมด 7 ล้านคนครับแบ่งออกเป็นกลุ่มที่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณครูจะลองดูว่า ตอนนี้คุณครูคุยอยู่ที่ห้อง3/11นะคะ ตอนนี้คุณครูคลิกเข้าไปที่ห้อง3/11นะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ เลขที่1 3/11เลขที่1 3/11 3/11จ้ะ เอาลองพูดซิประโยคไหนก็ได้ แล้วห้องอื่นฟังนะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจิริดาอำไพภักดีค่ะมาประกวดนางสาวไทยที่ประเทศไทยขอฝากเนื้อฝากตัวเลยค่ะ
ความสูงถึงไหมเนี่ยมาประกวดนางสาวไทยนั่นน่ะ ความสูงถึงไหม
ว้ายหนูสูงมาก
ทีนี้นักเรียน3 นักเรียน3/3นักเรียน3/3ฮัลโหล3/3ลูก3/3
ค่ะ
เมื่อกี้
ค่ะครู
เลขที่29นะเลขที่29
ค่ะ
เมื่อกี้หนูได้ยินเลขที่1 3/11พูดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ ค่ะ
ไม่
ไม่ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าไม่ได้ยินโอเคห้องตอนนี้ครูอยู่ที่3/9นะ3/9เลขที่13เปิดไมค์ลูก13จิรดา จิรดาเมื่อกี้หนูได้ยิน
ค่ะ
เพื่อนพูดไหม
ไม่ได้ยินค่ะ
เพื่อนห้องอื่นไม่ได้ยินเนาะได้ยินเสียงครูพูดกับห้องอื่นไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินว่าให้เขารายงานตัวใช่ไหม
ได้ยินแค่ ใช่ค่ะ
อ๋อได้ยินเสียงครูแต่ไม่ได้ยินเสียงเพื่อน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ฟังนะคุณครูจะให้สรุปทีละคนเดี๋ยวคุณครูจะเรียกชื่อนะที่เรียนไปเมื่อกี้นะจ๊ะก่อนจะปล่อยให้ไปกินข้าวนี่นะ ทีนี้วันนี้อันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนเข้าไปแก้เลขที่ก่อนนะคะวันนี้ห้องที่ ทำระบบของห้องเรียนดีมากเลยหนูรู้ไหมเป็นห้องไหน ห้อง9ค่ะลูกเอาปรบมือห้อง9ด้วยสุดยอดสุดยอดนะคะห้อง9นะคะทำระบบห้องเรียนดีมากเลยเรียงเลขที่เรียบร้อย